สวัสดีครับก็กลับมาพบกับช่องเจาะเลขหวยเด็ดกับสอเมืองชัยอีกครั้งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ อาจจะมาพูดคุยนะครับพูดคุยทักทายนะครับหลังรางวัลออกนะครับพอดีแอดก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับที่ ถูก รางวัลนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับหนึ่งแปดนะครับก็ แอดก็ให้ ในชุดระยะสั้นวัดดวงนะครับในชุดระยะสั้นวัดดวงนะครับก็ จะมีชุดเดียวนะครับหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ นะครับตัวรองตัวกันนะครับสี่แปดแปดสี่ นะครับก็เข้าตรงๆนะครับหนึ่งแปดนะครับหลักสิบก็คือหนึ่งนะครับหลักหน่วยคือแปดนะครับ ก็สำหรับท่านที่ ถูกรางวัลนะครับทุกๆท่านก็ แอดก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ ก็แสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับที่ถูกนะครับ ส่วนท่านที่ไม่ถูกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ งวดหน้านะครับ ก็ ค่อยว่ากันใหม่นะครับ นะครับในส่วนของหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยอันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับหลักหน่วยล่างนะครับก็ จะเป็นคลิปแรกนะครับ ก็แปดนะครับหลักหน่วยล่างก็แปดตัวเดียวนะครับ ในสูตรหลักหน่วยนะครับก็จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ล่างก็ หน่วยล่างคือแปดนะครับตัวเดียว นะครับในงวด ถัดไปนะครับแอดก็ยังไม่ได้ดูสูตรนะครับยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เดี๋ยว แอดขอรวบรวมก่อนนะครับรวบรวมสูตรดูก่อนนะครับ รีบไปเดี๋ยว ทำผิด <laughs> ทำผิดขึ้นมานะครับทำสูตรผิดเดี๋ยวเลขไม่เข้าอีกนะครับ ในส่วนของหลักหน่วยนะครับในส่วนของหลักหน่วยล่าง ก็ อาจจะเข้ามาตั้งแต่หนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้าเก้าเจ็ด สามเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสามหลักหน่วยเจ็ดนะครับหลุดไปอยู่หลักสิบนะครับ หนึ่งเก้านะครับหลักหน่วยก็ เข้าตรงนะครับศูนย์ห้าห้าหกนะครับล่าสุดก็หนึ่งแปดนะครับ ก็เข้าติดต่อกันมา หลายงวดอยู่นะครับ แปดงวด ส่วนตัวตรงๆนะครับตรงๆสองตัวตรงก็ สามเก้านะครับสามเก้าก็เข้าตรงๆนะครับแล้วก็หนึ่งแปดนะครับเข้าตรงๆ นะครับในงวดถัดไปนะครับในงวดถัดไปวันที่สิบหก พฤษภานะครับก็ ยังไม่ทราบนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับยังไม่ทราบเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้แอดจะมาทำคลิป ในส่วนของหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างนะครับสูตรนี้นะครับในชุดนี้ นะครับ นะครับแอดก็เพิ่งจะกลับมาถึงที่บ้านนะครับที่ร้านนะครับ ก็เปิด อ่านคอมเมนต์นะครับก็ยังไม่ได้ตอบของใครนะครับอ่าน เปิดดูคร่าวๆนะครับ ก็มี เยอะอยู่นะครับท่านที่ถูกนะครับ ส่วนท่านที่ไม่ถูกบางท่านก็ลืมนะครับ แคปไว้แล้วลืมซื้อนะครับ ส่วน บางท่านก็ ไม่เชื่อนะครับเชื่อไม่พอนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยว่ากันใหม่นะครับในงวดถัดไปนะครับ ก็กว่าจะได้ตัวตรงๆนะครับกว่าจะได้สองตัวตรงๆแบบนี้นะครับก็ หลายงวดอยู่นะครับ ก็ไม่ใช่จะเข้าทุกงวดนะครับไม่ใช่จะเข้าทุกงวด สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุด นะครับในส่วนของเลขบนนะครับสามตัวบนงวดนี้นะครับก็ ไม่ไม่เข้านะครับก็เข้าเจ็ดหลักสิบ ตัวเดียวนะครับหลักสิบ หลักสิบเจ็ดกับศูนย์นะครับก็มาเจ็ดนะครับตัวอื่นก็ไม่เข้านะครับ นะครับในส่วนที่เน้นสามตัวบนนะครับก็ไม่มีนะครับ ก็เลขออกเบิ้ลนะครับก็เลขออกหามนะครับออก อะไรนะครับออกสองเจ็ดสองนะครับก็ ยากนะครับยากเลขออกแบบนี้นะครับ ในส่วนที่เน้นนะครับ ก็ ถือว่าเน้นให้ ได้ถูกถูกจุดนะครับถูกตัวนะครับตัวรองก็ต้องติดไว้นะครับถ้าแอดลงตัวรองให้ก็ต้องติดไว้ด้วยนะครับอย่าเล่นชุดเดียวนะครับ นะครับในส่วนของ ท่านที่ถูกรางวัลนะครับท่านที่ถูกรางวัลก็ ที่จะแบ่งปันน้ำใจนะครับแอดก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ นึกถึงนะครับที่คิดถึงแต่ก็ ในส่วนของ น้ำใจนะครับแอด ไม่ ไม่รับเป็นเงินนะครับไม่รับนะครับ ก็ขอให้ท่าน ทำบุญนะครับทำบุญ ที่ไหนก็ได้นะครับที่ไหนก็ได้นะครับ กับผู้ยากไร้กับเด็กนะครับ ได้หมดนะครับ ส่วนแอดแอดขออนุญาตนะครับแอดไม่ไม่รับเงินนะครับ แอดลงเลขให้ฟรีนะครับ เพราะ แอดก็ แอดก็เล่นเองอยู่แล้วนะครับในในส่วนของ เลขนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถูกผิดก็เหมือนเหมือนกันนะครับ เลขเข้าก็ถูกเลขไม่เข้าก็ผิดนะครับ ครับในคลิปนี้นะครับก็ มาทักทายแค่นี้นะครับแอดพูดไม่ถูกนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับทุกๆคลิปของแอดนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบพระคุณทุกๆไลค์ทุกแชร์นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับยกเว้นพวกที่กด dislike นะครับแอดไม่ขอบคุณนะครับ dislike คือไม่ชอบนะครับเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่จำเป็นต้องไปชอบเขานะครับ ก็ เอาเฉพาะคนที่ชอบนะครับในแนวทางเดียวกันนะครับเราก็ อยู่กันได้นะครับ ก็พบกันในวันพรุ่งนี้นะครับพบกันในวันพรุ่งนี้แอดจะลงในชุดในส่วนของ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง ในชุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแอดจะลงให้ดูในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยว ในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแอดกลับไปดูสูตรก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ นะครับพบกัน ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ